มาไหนแล้ว มาแล้วอืม ไม่กดไม่ไปต่อนะ <laughs> กดหัวใจกดนะกดหัวใจมาหน่อยอ่ะดูสิเอาละมากันละมาละมาละมาละโอเค เอาละครับ อ่าโอเค ไปกันต่อนะครับ ตอนนี้ เรามาดูกันต่อ ในพงดเก้าสิบ นะฮะ มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงด้านขวามือ ด้านบนขวามือตรงที่ผมทำสี่เหลี่ยมไว้เนี่ยในพงดเก้าสิบ วิธีการยื่นมันจะอยู่ตรงนี้ นะฮะ ผมขยายให้ดู เราจะเจอว่า สถานะ ภาพสถานภาพการสมรสเห็นไหมครับ สมรสและอยู่ร่วมกันตลอดปีภาษีเห็นไหมครับ ถ้าผมจะเลือกวิธีนี้ นะฮะสถานะการยื่นแบบ ถ้ามีเงินได้ตามมาตราวงเล็บหนึ่ง มีเงินได้ตามมาตราสี่สิบวงเล็บหนึ่งถึงแปดเห็นไหมครับ ถ้ามีหนึ่ง ด้วย และมีตัวอื่นด้วย ยื่นวิธีได้สามวิธีคือรวมคำนวณภาษี แยกยื่นแบบ และแยกยื่นแบบเฉพาะมาตราสี่สิบวงเล็บหนึ่งตรงที่ผมติ๊กไว้ให้ดูนี่เห็นไหมครับ วงเล็บหนึ่ง เห็นไหมว่ามันมีตรงแยกยื่นแบบสี่สิบวงเล็บหนึ่งด้วย นะ แต่ถ้าเราไม่มีสี่สิบวงเล็บหนึ่ง เราไปดูที่วงเล็บสองคุณเห็นไหมครับ สถานะการยื่นแบบวงเล็บสอง มีเงินได้สี่สิบวงเล็บสองถึงแปดแปลว่าไม่มีหนึ่ง ยื่นได้สองวิธีคือรวมคำนวณกับแยกคำนวณแยกแบบแยกยื่นแบบ เห็นไหมครับ นะฮะดูไหมครับเพราะฉะนั้น อันนี้ เงินได้ นะครับการแยกยื่นแบบ เพราะฉะนั้น มันมีอยู่ในตัวนี้เอาละแล้วในออนไลน์มีไหม นี่ ยื่นเมื่อวานนี้ ภาษีปีหกสอง ออนไลน์ มันจะมีตรงเห็นไหมครับพงดเก้าสิบแยกยื่นแบบเฉพาะมาตราสี่สิบวงเล็บหนึ่งเห็นไหมมันมีอยู่ เอาละ มันมีปัญหาว่า เอ่อ เราจะยื่นแบบอย่างไร เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังตอนท้ายนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยออนไลน์ต้องยื่นยังไง ออนไลน์เนี่ยต้องยื่นอย่างไร นะ เอาละตอนนี้มาดู โอเค นะครับยื่นได้นะครับตอนนี้วิธีการยื่นมาดูกันต่อตัวอย่างครับ คุณรัตนาบอกว่าได้ค่ะอาจารย์หนูยื่นแล้วโอเคได้รับประโยชน์ไปก็ดีแล้วนะดูมาต่อครับ ตรงนี้ได้ประโยชน์นะครับ เนื่องจากว่า ผมไป ค้นลดหย่อนตัวเองมาได้นะครับก็เลยได้ยื่นพอยื่นตรงนี้ปุ๊บได้ลดหย่อน ผมได้ภาษีคืนมา สองหมื่น กว่าบาท เรื่องอะไรจะยอมนะครับ ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับผมสู้ตายเลยเรื่องนี้นะ ก็มาดูกันต่อนะครับ แบบทดสอบนายโอเป็นพนักงานบริษัท มีรายได้จากเงินเดือนตลอดปี ล้านสองแสนบาท และยังมีเงินได้จากค่าเช่าบ้านตลอดปีอีกสามแสน นางเคภรรยาของ นายโอ เป็นพนักงานบริษัทมีเงินเดือนตลอดปี สองแสนสี่ ได้รับคำค่าคอมมิชชั่นจากการเป็นตัวแทนอีกแสนสอง นายโอและนางเคมีบุตรร่วมกันสองคน บุตรคนแรกเกิดปีหกสิบ บุตรคนที่สองเกิดปีหกสอง ค่าเบี้ยประกันชีวิตที่สามารถลดหย่อนภาษีได้ของนายโอ เท่ากับแสนสองหมื่นบาท ของนางเคหกหมื่นบาท ลองมาดูครับ วิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่งจำได้นะครับแยกยื่นการยื่นภาษีรวมกันเอาการยื่นภาษีรวมกัน ถ้าการยื่นภาษีรวมกันมาดูครับแปลว่าอย่างนี้ ดูนะครับ เงินเดือน นายโอ ล้านสอง เงินเดือนนางเคสองแสนสี่ ค่าเช่าของนายโอสามแสน ค่าคอมมิชชั่นของนางเคแสนสอง ทั้งหมดเอามากองรวมกันแล้วคำนวณภาษี อันนี้ก็เรียกว่ายื่นร่วมกันทั้งหมด หลักการภาษีคือ เพราะฉะนั้นเงินเดือนเงินเดือนนะครับ ก็เป็นหนึ่งสองคนรวมกันใช่ไหมครับ สองคนรวมกัน บวกค่าคอมมิชชั่น สองคนรวมกันคือแสนสี่หมื่นสี่พันบวกค่าคอมมิชชั่นอีกแสนสอง หักค่าใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน สองคนคนละ หนึ่งแสน ต่างคนฝ่ายต่างฝ่ายต่างมีเงินได้ดังนั้น หักค่าใช้จ่ายไปได้ สองแสน เหลือ ล้านสามหก บรรทัดนี้ไปกันต่อนะครับ หักเอาเงินได้ค่าเช่าบ้าน สามแสน ของนายโอ หักค่าใช้จ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เก้าหมื่น คงเหลือ สองแสนหนึ่งหมื่น บรรทัดนี้ตามทันนะครับ ดังนั้นเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็คือเอาล้านสามหก มาบวกกับ สองแสนหนึ่งหมื่น ก็ได้ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ด หักลดหย่อนส่วนตัว คนละ หกหมื่น ก็ได้ไปแสนสอง หักลดหย่อนบุตร ลดหย่อนบุตร เมื่อกี้นี้ บุตรคนแรกได้ สามหมื่น บุตรคนที่สองได้ หกหมื่น เพราะเกิดหลังปีตั้งแต่ปีหกหนึ่งเป็นต้นมา เท่ากับ ลดหย่อนบุตรสองคน เก้าหมื่น บาท ต่างฝ่ายต่างมีเงินได้จึงได้ลดหย่อนแสนสอง ตามทันนะครับ แสนสองมาจาก เอ่อพ่อได้ได้ได้เก้าหมื่นแม่ได้ลดหย่อนบุตรเก้าหมื่นต่างฝ่ายต่างได้คนละเก้าหมื่น ได้เก้าหมื่นเพราะบุตรคนแรกได้สามหมื่นบุตรคนที่สองที่เกิดหลังตั้งแต่ปีหกหนึ่งเป็นต้นมา หักลดหย่อนได้หกหมื่นดังนั้น บุตรสองคนจึงหักได้รวมกันเก้าหมื่นบาท พ่อได้เก้าหมื่นแม่ได้เก้าหมื่นจึงได้แสนแปด หักลดหย่อนประกันชีวิต นะครับของนายโอ นะครับแสนสองของนางเค นะฮะ รวมกันแล้วสี่หมื่นรวมกันแล้วแสนหก เงินได้สุทธิเหลือหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทเอ้ยหนึ่งแสนหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท เอาละถึงตรงนี้ตามทันไหมครับ เหลือเงินได้สุทธิหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท เอาไปคำนวณภาษี อัตราก้าวหน้าตามตารางตัวนี้ อัตราภาษีตามตารางตัวหน้าตัวนี้เราก็จะเห็นว่าหนึ่งล้านแรก เสียภาษีไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตามที่วงที่วงไว้ให้ดู ส่วนเกินหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เอ่อหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนั้นเสียภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เท่ากับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นำไปบวกกับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ก็เป็นภาษีที่ต้องเสีย ของนายโอของนายโอและนางเครวมกัน หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท โอเคนะครับ ภาษี หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทอันนี้หมายความว่า ถ้านายโอกับนางเคเนี่ยยื่นร่วมกันจะเสียภาษีแสนสี่สองหมื่นห้าพัน ห้าร้อยบาท นะฮะ อ่าถึงตรงนี้ ตามทันไหมครับ